เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เอกยกเบ็ดนี้ให้แน่ มันสิติดยกเบ็ดนี้ให้แน่ ฮ้อนมันบ่อนอยู่หั่น
เอาละครับพี่น้องครับ
<coughs> นั่นมันบ่อนมุยมุยอยู่นั่น มายกเบ็ดออกให้แน่
ใส่ใส่เบ็ดโอ้
ห้วย
กี่วันไปไล่พี่จีเดี๋ยวนี้
ห้วยมันบ่อนอยู่ไหนเห็นบ่
เอาเสียนบ้านน้องคูครับ
ผีก็ได้วะ เอาผีก็ได้วะ
เนี่ย
นี่
ปลาหมุนมีจริงเลยพี่น้องครับ
อยู่บ่ป่า ไม่มีอะไรเกินความสามารถ ผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ต้องทำได้
คุณทำได้เราทำได้
ใช่ ติดบอ รู้สึกว่า มัน
ไม่มันตื่นเบิดละบ่ตั้งแต่ได้บาทแรกแต่พระเอกไทยผมเห็นคลิปอ่ะ โอ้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 
ได้อยู่เด้อ
โอ้
ว้ายหลุด
โอ้ยหลุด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 
อุ้ยได้ไปเข่ง ไปเข่งตัวหนึงอุ้ยเสียดาย หุ่นมันไปอยู่ทางหุ่นเมื่อเหรอพ่อนนท์
ว่าหันกับบ้านอยู่นี่ไม่ลืมบัตรได้หลายๆนะ
มันไปอยู่หุ่นแล้วหุ่นอ่ะบ่อนบุยบุยอยู่หุ่น
ส้น ส้นไม้ซะแล้ว
เบิ้งจานไปปวดปวดเบิ้ง
จีสูบเมื่อใดนี่
ฮะ
จีสูบเมื่อใด
เร็วๆนี่ล่ะ
เพราะว่ายี่ได้สูบออกแล้วยี่เฮ็ดหัวอันบ่ครับ
แม่น
ยี่ได้เอาปลาขึ้นแล้วก็ทำรั้วนะครับ
ไปเบิ้งสิเป็นปวด ได้สามตัวสี่ตัว ฟ้าอีปูหลายหลายแม่ คนนู้นอีปูเต็มเลย
ทั้งถึงอ่ะทั้งโคก
นี่อีปูเต็มเลยมีแต่ปูเต็มเลย
นี่บรรยากาศยามแลงบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ
ได้บักหลายหนึ่งได้แต่ขี้ยาเหงื่อ
หอยมันเลี้ยวผมว่าได้ทั้งปูทั้งปลาทั้งหอยไหม
คือชีวิตแสนโสภาสนุกในการหากิน
โอ้ได้อีหลีอ่ะ
โอ้สู่บัตรพ่อเอกท้ายคลิปไม่ได้ร้องเมื่อเช้านี่
แม่สิว่าดีกว่า บ้านอยู่เบิดบ่อแล้วบ่
บัวหุ่นไม่ได้อยู่หุ่นต้องมีคนไปโยม
เพื่อสิไปว่านอีกไอ้นี่ วันนี้ไปโยกกันไป <laughs> ไปสัน
ไปไล่ปลา
ของป้าในบัวไปกวานถึงหรอ
<laughs> มันสู่หนูอยู่ท้องน้ำอะไรเนี่ยบ่
มองง่าย
เออ
เอาคือว่ามีเบาเอกวะ
แม่แล้วบักโดไปหาไม่กินก็ได้กินแล้ว
<laughs> ขิงกันแล้วครับพี่น้องครับผู้นึงหาหนูผู้นึงหาปลา
มาโด มื้อนี้แม่บ่ได้หยุด
ๆโอ้ยบริกินเอาโดเด้อ
เออ
ยอดบักโดละบักโดบักขึ้นบักโดก็ไปหามา
แม่เจ็บ แม่ เป็น
เบาอีกไปหาเรียนซื้อหนูทั่วตลาดอยู่
แต่ว่าใครก็เบาอีกเยอะเนาะ
ต้มปลา ต้มปลาห่อนๆเพราะนนปลาได้ต้มไม่ให้ละ
ยังวะ
ลาบเหนียวน้ำ
เหนียว บ่ต้องได้เห็นบ่ต้องไปแก่บ่แม่
โอ้มันบ่อนอยู่ในป่าพุ่นอีหลีไหม
นะ
ที่ย่าง
เอากระดิ่งของชมได้
พี่เหลียวมันก็มาส่วนป่าพี่เหลียว
ทำเวลาเขาต้องเฮ็ดอย่าง
เบาอีกมันก็มีหมาคู่ใจเพิ่นเด้
เลย
หมาเพิ่นมาเรียนน้ำกลนกัน
มันเป็นมันคือหมูงอเหรอ
ตัวใด
อย่ามีคนเอาหนักไปหมูตรง
บักอิหยังเพิ่นบักมาไล่เพิ่น
บ่
อืม มือขวาเพิ่นเพิ่นเอามาแข่งกับบักโด
มัน
ปาดเมื่อคืนนี่กำลังนั่ง
ไอ้ ไอ้นี่ไปไง
กินข้าวกันอยู่เนาะนั่งเฮ็ดกับเอ่อพ่อเอกเฮ็ดกับข้าวจังได เสียงบักโดเฮาคงยังได้คาบหนูไว้อยู่พุ่นไหมทงน้าพุ่นพี่น้อง
ทีนี้ได้เสียงเฮา
อืม
เร็วอีหลีเด้อโด
นี่ว่าว่ารุ่น
มันบ่ได้คั่นให้มุนด้วยเนาะมันมันคุบไว้ให้คนกินซื่อๆนี่ไหม
แต่มันเสียนั่นบ่มันไปขาบกบเขามาบ่
ยังวะ
โหมันบ่กล้าเด้มันขาบ
ขาบเขามาไว้ในบ่อคือเก่า
อืม
ไอ้โดมันเป็นหมาอัจฉริยะ
เบ้าเอกมันก็มีกันเด้ มือขวามัน
นี่มันบอกคือบักโดดอก
เดี๋ยวจังไปซั่น
ถ้าเอาเอกเลยเอามาแข่งบักโดเลย
อ๋อแม่พ่อพูดเดี๋ยวแม่พ่อก็พูดเดี๋ยวบอกอยู่ผู้เดียว
พอน้ำเบาเอก
ว่าเราพูดเดียว
นี่คลิปนี้นะเอามาแข่งเลย
เออ
ว่าเป็นเรามาได้เนี่ยพี่รถว่าพี่เบาอีกอยู่ดีเด้
แต่จริงเอาหมามาเลยเบ้าเอก
เออ
เนี่ยน้อยพ่อเอกน่ะ ใจบ่ใจบ่บ่
แม่หน่อย ท้าบ่าวเอกนะครับ
เมื่อวานแหแข่งข่อยเลย
เออ
เนี่ยน้อยเจ้าน่ะ
แม่น้อยแม่น้อยไปอีก
เอาอันนี้
ผู้ใดเป็นเมียผู้ใดเป็นผัว
เอกเป็นผัวเบ้าเอกเป็นเมีย อุ้ยอุ้ย ไป แม่พดาจัดการ
วานอีกบ่เนี่ย
พอแล้วมันสิกินบ่เบิด
เออมัน บาทนั่นก็หลายแล้วติ
นั่นแบบนี้คือนี่ ว่ามันก็ได้เพิ่มมาสี่โต
ที่เรียกเอาเบ็ดโตเอามันได้ปลาดุกอยู่สามสี่ต้นน่ะ
อืม
ที่ผ้าข่อยร้ายข่อยไม่หัว บ่หมานบ่หมานพันบ่หมานย้อนคนมายืนเว้าอยู่ข้าง
<laughs>
ที่แรกมันก็หมานอยู่ได้พอนน
เออ
เอกมายืนเว้าอยู่ข้างมันบ่หมานเลยแหม่มันเป็นน้ำคนมายืน
รถของน้ำหน่อยๆแล้วก็ว่าถึง
คนบ่หมานมายืนใกล้ๆกับบ่หมานเด้
น้ำน้ำหน่อยๆพระเอกว่านถึงสันพระเอกว่า
อย่ามาเว้า น้ำหน่อยๆมันก็มุดขี้ดินได้ได้ปลากันปลามันฉลาดกว่าคน ฉันสิให้เขาเสียกินปลาแล้วมันสิฉลาดบ่
ปรุงกับเขาปะ ต้มขาหมูไหมฮะ
นี
กินหมูมุ่นบ่ฉลาดเด้สิบอกจ้ะ
เสร็จละนี่บ่ต้มเตาถ่านอันขาหมูอะ
ต้มเต้าทาน ใส่เต้าทานต้มเรียบแล้วล่ะ จะอุ่นนั่นเลย
ป้าดาสวัสดีครับ ลุงสวัสดีครับเป็นจังไดคนติดตามไลน์ไปได้แล้วตอนนี้ เพิ่มไปเฮ็ดบ่คลิปแบบว่าเป็นบอกแต่คนไปติดตามเฮ็ดเที่ยวบ่คลิป ได้เฮ็ดบ่
เฮ็ดเป็นบางเวลาครับ
เป็นบางโอกาส
ครับ
ยามว่างว่าติ
ครับ
ซื้อซ่องว่างได้ก็ซื้อซ่อง
ลุงป้าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งครับ
ลุงป้าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง
ครับ
เอาพอได้เบิ่งบรรยากาศหลังบ้าน อู้ พูดอะ
เดี๋ยวใส่ ผักหอมกันแล้วล่ะ
ต้มเตาถ่านเนาะ โอ้ส่วนทางนี้ก็ กำลังเทพื้นนะครับ นี่รอยเชื่อมระหว่าง บ้านกับตัวอาคารอันใหม่ โดยศรีสะเกษสร้างบ้าน คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง ซีเมนต์แล้วจากนั้นก็เป็นสนามหญ้าเป็นหยังก็โอ้ยงามซะละครับพี่น้อง ดีใจปลื้มใจ กับแทนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ใกล้จะสำเร็จแล้วบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง วันที่หนึ่งครับ ขึ้นบ้านใหม่ ใส่ปีใหม่พอดี
ปลามันต้องมีปลาเนาะเก็บ เก็บ
โด โด ได้อีกบ่หนูโด หาหนูเก่งเลยครับเจ้าโดนี่
โอ้ยบ่เห่าว่าซั่น
เมื่อคืนนี่ไหม มันได้ยักตัวแล้วมันเฮ็ดแบบนี้
สอง
สองตัวแล้วมันบ่ลุง
สองแรกตัวบักไง
อืม
เพื่อนว่ามันเห่าว่าซั่นโดดใส่โดดใส่ลูกมาเบิ่งมาเฮ็ดอีหยังมื้อเช้านี้ ก็ได้แท้เพิ่นได้หนูมื้อแลงเพิ่นสิไปเอาใส่อีกหนู
คำว่ามันกัดมันก็บ่ได้กัดจนว่าตายวันนั้นเนาะ คุบมาไว้ให้คนกินนี่ไหม
แม่น
บ่ได้เฮ็ดมุนเด้
ว่างเบิดกินแก๊ส อืม
ต้มเปียค้าหมอทานนี่แหละติ
ต้มหม้อทาน
อืม พี่น้องครับ อู้ ต้มขาหมูไหม ฝีมือพ่อเอก ปูล่ะต้มปลาพ่อเอกต้มบ่เนี่ย
บ่ป้าบ่ได้ต้ม
อืม
ต้มจน
ต้มปลา ลาบปลา
ตอนนี้คนหลายเลยล่ะ
ลาบเหนียว
พวกมาล้ำอยู่
ลาบเหนียวคือหยัง
เดี๋ยวก็ได้ไปแล้ว
เหนียวคือลาบเหนียว
ลาบ
เอา
ถ้าลาบธรรมดาก็เอาเนื้อมาสับแล้วก็คนเลยลาบเหนียวนี่มันต้อง
ลาบเหนียวลาบเหนียว
อันนั้นก่อน
สุกคือดิบปะเนี่ย
สุก
กระตือถามหาเลย
หัวหน้าชีตึกเปียไปใช้แล้วนะหัวหน้าชีตึกเปียโอ้
เออ
อันนี้คือลาบเหนียววะท่าน เชฟผมบ่มีแล้วมีแต่ลาบปลานั่นแหละลาบ แบบนี้แหละ
มีเคยได้ยินอยู่
ลาบเหนียวเอาเนื้อมาสับแล้วก็คน
คือบ่เคยกินอีกเที่ย ใส่เคยแบบไหน
ลาบเหนียวพ่อ ลาบแบบดิบ
เคยมันมีดิบกับสุก
เออ
โอ้ยไปบ่นอย่างแต่ก็กระถางดอกไม้ตัวนั้น
ห้องเขาขว จอยมันขัวระบอลาบสุกนะ
กว่าแล้วแล้วเฮ็ดแล้ว
หางเขาให้แล้วแม่
แล้วพ่อที่ตายไปไหน
วัดตาบ่อยู่กันบ่
แล้วไปงานมาสั่นไปเฮ็ดงาน
นี่เราส่งของบ่
เดี๋ยวมื้อแลงเราสิกลับมา เราไปทำงานบุ๊
เราส่งของบ่
ตาเดี่ยมมา
เอามือแรงพอกันครับพี่น้องทั้งสีขอรภูมิ สุรินทร์ ครับ ป้าแต่เมื่อคืนนี่คนหลายครั้งอีหลี โชว์หญิงสั่นจับโทรศัพท์ขึ้นมาสบลบ สุดยอดอีหลีดิ ใครเอ่ย
ถือว่าเคยมาขายพวกเครื่องสีกับเป็นลำโพงให้นะครับ แม่ครับเรียกว่ามาสอบถามว่ายังใส่คือเราบ่
อืม อืมอืม
ยังสีกับที่
โด
กัดบ่ครับ เนี่ย
เนี่ย
ไล่นะครับ อัน ตัวนี้อันปีใหม่แล้วมันนี้ซึ่งสิออกงานอยู่ตรงเนี้ย
เอาดู
ดมดาบคอมึงเนี่ยหอมบ่
อันนี้ปีใหม่ยัง ที่อัน แย่ไปทำแม่ใจไปเลยเนาะ
นี่
ปีใหม่แล้ว
ด่ากัน
ว่ามันจะมีอันเป็นพวกเตาแก๊สเป็น
มานี่
ครับ
เตาแก๊สมีครบแล้ว
บ่ มาหาอยู่แต่แม่บ่เขาอยู่
พ่อเอกจับมันไว้ เนี่ยไปไหม
นี่ครับแม่มาหาแม่
เอาโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ